เบสท์ คำสิงห์น้ำตาคลอ ปมพ่อครั้งแรก ลั่นเสียความรู้สึก ผิดว่าไปตามความผิด เบสท์ คำสิงห์เปิดใจทั้งน้ำตา ปมพ่อครั้งแรก ลั่นเสียความรู้สึก ผิดว่าไปตามผิด รอพิสูจน์ ขอโทษแทน เข้าใจที่แยกทางกับแม่ จากกรณีที่นายสมรักคำสิงห์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ถูกเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวหาว่าล่วงละเมิดในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่น หลังกลับมาจากสถานบันเทิงด้วยกัน ล่าสุด เบสรักวนี ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าว เรื่องทั้งหมดให้ทนายกับพ่อจัดการ ยังไม่ได้คุยกับพ่อ ยอมรับว่าตกใจและเสียความรู้สึก ถ้าพ่อผิดต้องยอมรับผิด ผิดก็คือผิด แต่ถ้าจะไปอยู่ฝรั่งเศสก็พร้อม support เรื่องที่เกิดขึ้นหนูไม่เชื่อใครเลย มันพิสูจน์ไม่ได้ จะมีใครพูดความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ถามทนาย มันต้องมีวิธีพิสูจน์ตามกฎหมายพ่อยังไม่ติดต่อมาหาหนูค่ะ เบสอยากให้พ่อดูแลตัวเองดีๆ อยากให้รอบคอบ เบสรักพ่อเหมือนเดิม คุณพ่อน่าจะคุยกับน้องชายเป็นส่วนใหญ่ เพราะเขาสนิทกัน ส่วนใหญ่เบสจะคุยกับคุณแม่ ถามว่าเป็นห่วงอะไรคุณพ่อบ้าง ก็อย่างที่บอกตามรายการทุกครั้งที่เคยออก ก็อยากให้เขาดูแลตัวเองดีๆ รอบคอบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เบสพูด ไม่ได้ว่าพ่อนะคะ เบสก็รักพ่อเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าอะไรที่มันผิด มันก็ต้องพูดไปตามความผิด อะไรที่ควรจะตักเตือนก็ต้องเตือน แต่ว่าเบสก็รักพ่อและแม่เหมือนเดิม เบสก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูด เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเราไม่รักพ่อ เบสรักครอบครัวเหมือนเดิม แต่ว่าในเรื่องนี้ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด ทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องหนี้หรืออะไรก็ตามที่ผ่านมาก็คุยกัน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ เบสก็ไม่ได้ถามอะไรมากมาย ถามว่าณตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง ดูว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเขาแยกแยะได้ ถ้าเราทำผิดจริงๆ ชาวเน็ตก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเราทำถูกจากที่เขาด่า เดี๋ยวเขาก็กลับมาเข้าใจว่าความจริงเป็นแบบนี้ หนูให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ทุกอย่างต้องใช้เวลาพิสูจน์เอง ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง ตรงนี้คุณพ่อของหนูมีความผิดอยู่แล้ว หนูขอโทษแทนคุณพ่อด้วยค่ะ หนูคุยกับแม่ดีกว่าค่ะ ผู้ชายก็คุยกับผู้ชายดีกว่า เราเป็นผู้หญิงก็คุยกับแม่ดีกว่า หัวอกผู้หญิงเหมือนกัน หนูเข้าใจค่ะ หนูไม่ใช่ไม่อยากคุยกับพ่อ แต่ว่าคุยไปแล้ว สิ่งที่หนูได้รับมันก็เหมือนกับในข่าว เราดูในข่าวก็ได้ แต่ในเรื่องของกำลังใจ เบสให้กำลังใจแม่ดีกว่า เบสก็เลยไม่ได้ไปให้กำลังใจพ่อหรืออะไร เบสก็บอกพ่อว่าถ้าในเมื่อพ่อทำผิดก็ว่าไปตามผิด ไม่ว่าพ่อจะผิดมากหรือผิดน้อย เราก็ต้องยอมรับ แต่ในส่วนของแม่ เบสให้กำลังใจแม่มากกว่าอยู่แล้ว ก็โอเค มันไม่มีใครรู้สึกดีหรอก แม่ก็คงไม่ได้รู้สึกดี แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันค่ะ มันไม่มีใครโอเคหรอก แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ